วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมนายศักดิ์ปรินทร์ สุรารักษ์ เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์บริการไฟป่าพิษณุโลก ส่วนควบคุมไฟป่า สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขอเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ ศูนย์บริการไฟป่า เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทุกท่าน ที่ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในภาคประชาชน ที่ร่วมสนับสนุนข้าวสารอาหารแห้ง ในวันนี้เพื่อเป็นเสบียงในการเตรียมความพร้อม ในการปฏิบัติงานภารกิจดับไฟป่าของเจ้าหน้าที่ ในช่วงภัยแล้งที่จะมาถึงนี้ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ที่เห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ พวกเรา สัญญาด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีว่า จะปฏิบัติงานให้เต็ม ความสามารถ ในการปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่า เพื่อลดมลพิษทางอากาศหมอกควัน ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากไฟป่า ตามนโยบายของรัฐบาล ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ในภาคประชาชน อีกครั้งครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมนายศักดิ์ปรินทร์ สุรารักษ์ เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์บริการไฟป่าพิษณุโลก ส่วนควบคุมไฟป่า สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทาง ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ได้มอบสิ่งของให้กับทางไฟป่าเราซึ่งเป็น พวกข้าวพวกมาม่าไว้สำหรับใช้ในเวลาเรา ไปดับไฟซึ่งไม่มีเวลาที่จะไปหาอาหารมาทานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในภารกิจและหน้าที่ของไฟป่าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ย การที่จะเกิดไฟไหม้ สูงมากในพื้นที่ของเรานะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากเนาะฝากทางไฟป่าไว้ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่ เกิดขึ้นเช่นไฟไหม้จุดนู้นจุดนี้ก็ให้ประสานไปองค์กรท้องถิ่นซึ่งทางองค์การบริหารตำบลหนองแอ่นที่ในพื้นที่เนี่ยก็ยินดีช่วยนะครับยินดีช่วยอีกแรงหนึ่ง ท้ายนี้ก็ขอให้ พวกเราเนี่ยทำงานเต็มที่เต็มกำลังแล้วก็หากมีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็ประสานกันนะครับก็ยินดีตลอดครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนราวดีล่อสินนะคะสำหรับในส่วนตัวนี้ก็คือเป็นภาคประชาชนได้ร่วมกับน้องๆที่เป็น ทหารที่รู้จักกันนะคะ รู้สึกดีใจเพราะเคยทำงานอยู่ใน กระทรวงทรัพยากรมาก่อนได้มาเห็นเบื้องหลังในการทำงานและอยากให้กำลังใจทุกคนที่เสียสละ เพราะว่าค่า พี เอ็ม ที่สูงขึ้น ทุกวันนี้ ก็ทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีศูนย์ไฟป่าที่นี่นะคะ ก็ยินดีมากที่มามอบในวันนี้และคราวต่อๆไปผ่านมามีโอกาสจะนำมามอบให้อีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บ